สวัสดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ วันนี้มา unbox นิยายกันนะคะ ชื่อเรื่องว่า ฮักกันบ่ได้ดอกค่ะ ของคุณ Little Sky of Me ออกเสียงผิดพลาดต้องขออภัยค่ะ นั่นแหละแต่แบบแกมันดีงามเรื่องเรื่องนี้นะคะ ฮักกันบ่ได้ดอกหาอ่านได้ที่ Read Write ใช่ไหมมีเปิดเปิดให้อ่านอยู่ เจ็ดแปด ตอนคือแบบดีงามมาก อุ้ยหูฟังตก ดีงามแบบดีงามจริงๆ ไปอ่านค่ะ ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของสมชายเพชรแก้วเก้า พระเอกลิเกหนุ่มเจ้าของดีกรีความฮอตประหลอดแตก แล้วก็หน้าตาที่ตาและความสามารถของเขาราวกับแม่ชั้นดีเลยนะคะ ดึงดูดมาว่าแบบดึงดูดสาวน้อยสาวใหญ่ให้มาแบบให้มาหลงรักกันทั้งบางเลยแก ไม่เว้นแต่เราเราก็โอ้ my god พี่คะหยุดรอค่ะหยุดรอ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นน้องนายเอกของเรานะคะ น้องเกมอี คนรวยของเรา เป็นคนรวยอย่างเดียวไม่พอสายเปย์อีกนะคะ แล้วก็เป็นเป็นเด็กขี้ตื้อมาก ขี้ตื้อแบบขี้ตื้อมาก ขี้ตื้อให้สมชายเนี่ย รับสร้อยคอจากน้องเกมจากเราสักทีจากเกมอีเนี่ยสักทีนึง นั่นแหละค่ะ แล้วแบบตื้อไปตื้อมาก็ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอะเนาะอืมอืมค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เป็นปริ้นอัพที่ทางดีพอแถมมาให้น้อง น้องอยู่ในตัวปกอะเออดีงามมากแก แล้วก็ต่อมาเป็นตัวที่ขั้นจิบินะคะ แถมมาให้กับพิมพ์หนึ่งนะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องใหม่ค่ะ บ๊ายบาย